ยินดีต้อนรับคณะดำเนินงานสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนบ้านม่วงนาดี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา อุบลราชธานีเขต ห้า ค่ะ
โรงเรียนบ้านม่วงนาดี ตั้งอยู่ที่ หมู่ที่ สาม ตำบลสมสะอาด อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี สามสี่หนึ่งหกศูนย์ มีเขตพื้นที่บริการ ห้า หมู่บ้าน ดังนี้ หมู่ สาม บ้านม่วง หมู่ สี่ บ้านนาดี หมู่ หก บ้านโนนสนาม หมู่ สิบ บ้านม่วง และหมู่ สิบสาม บ้านม่วงค่ะ โรงเรียนบ้านม่วงนาดี มีโครงสร้างการบริหารงานดังนี้ นางสาวอมรรัตน์หอพราม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านม่วงนาดี นายวัชรพลจันหอม รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านม่วงนาดี หัวหน้างานบริหารการเงิน นางระดาวันสุขใจ หัวหน้างานบริหารงานทั่วไป นางสาวมนทกาเกศสุพรรณ หัวหน้างานบุคคล นางผ่องพันธ์จุงวันทา และหัวหน้างานวิชาการ นางสาวเข็มจิราบุญทวีค่ะ ข้อมูลข้าราชการครู พนักงานราชการ และลูกจ้างสถานศึกษา ข้าราชการครู ยี่สิบหก คน ครูวิกฤต หนึ่ง คน ครูอัตราจ้าง สี่ คน เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่ง คน นักการภารโรง หนึ่ง คน รวมบุคลากรทั้งหมด สามสิบสาม คนค่ะ จำนวนนักเรียน โรงเรียนบ้านม่วงนาดี ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม รวมทั้งหมด ห้าร้อยเอ็ด คนค่ะ ปรัชญาโรงเรียน นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี วิสัยทัศน์ วิชั่น บริหารและจัดการการศึกษาให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาชาติ เพื่อมุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีองค์ความรู้ มีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ดำรงตนอย่างมีความสุข เป็นคนดี มีคุณธรรม บนพื้นฐานของความเป็นไทยค่ะ ร่วมมือร่วมใจสร้างสรรค์สร้างสุข ห้า จุดเน้นเร่งด่วน ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หนึ่ง ปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ สอง ส่งเสริมการอ่านออกเขียนได้ สาม ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning สี่ โรงเรียนเขตพื้นที่นวัตกรรม และ ห้า เสริมสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษาค่ะ สถานศึกษานำร่องในเขตพื้นที่นวัตกรรม โรงเรียนบ้านม่วงนาดี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา อุบลราชธานีเขต ห้า พื้นที่นวัตกรรมการศึกษา คือพื้นที่พิเศษในการจัดการศึกษาที่เอื้อให้คนในพื้นที่ และทุกภาคส่วนรวมพลังร่วมจัดการศึกษาเรียนรู้ การสร้างและใช้นวัตกรรมการศึกษาร่วมกัน เพื่อตอบโจทย์ผู้เรียนและพัฒนาการศึกษาของพื้นที่ที่สอดคล้องกับการพัฒนาประเทศ ซึ่งพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาจะเป็นพื้นที่เรียนรู้ ทดลอง และนำร่อง ระบบกลไกนวัตกรรมการบริหารจัดการ นวัตกรรมการเรียนการสอน และนวัตกรรมเชิงนโยบายค่ะ โดยมีการประกาศคณะกรรมการ นโยบายพื้นที่นวัตกรรมค่ะ วัตถุประสงค์ของพื้นที่นวัตกรรม หนึ่ง คิดค้นและพัฒนานวัตกรรม สอง ลดความเหลื่อมล้ำ สาม กระจายอำนาจและให้อิสระ สี่ สร้างและพัฒนากลไกจัดการศึกษาร่วมกันค่ะ โดยโรงเรียนบ้านม่วงนาดีได้เข้าร่วมสถานศึกษานำร่องในเขตพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาค่ะ โรงเรียนบ้านม่วงนาดีได้จัดทำหลักสูตรสถานศึกษานำร่องพื้นที่นวัตกรรมการศึกษา โดยเข้าร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต ห้า ค่ะ ผู้อำนวยการโรงเรียนได้เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ พื้นที่นวัตกรรมการศึกษา จังหวัดอุบลราชธานี ณ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตหนึ่งค่ะ และได้เพิ่มเติมหลักสูตรสถานศึกษาในรายวิชาทักษะอาชีพ โดยมีการต่อยอดผลิตภัณฑ์ในชุมชนบ้านม่วงค่ะ โรงเรียนบ้านม่วงนาดี และโรงเรียนนานาชาติ ร่วมมือกับกสศ ต่อยอดผลิตภัณฑ์ในชุมชนค่ะ
ต้นทุนของโรงเรียนบ้านม่วงนาดีนี่นะคะที่มีให้กับนักเรียนก็คือบุคลากรนะคะเราจัดกิจกรรมชมรมชุมนุมแล้วก็วางแผนไว้ว่าจะจัดหลักสูตรทักษะอาชีพที่เน้นไปเฉพาะเกี่ยวกับ การผลิตผลิตภัณฑ์ข้าวกล้องงอกเพื่อส่งเสริมแล้วก็ขยายผลสู่ชุมชนให้เป็นอาชีพนะคะทั้งโรงเรียนนักเรียนชุมชน
เด็กที่นี่นอกจากจะเรียนในแผนที่เป็นวิชาการวิทย์คณิตแล้วเรายังส่งเสริมในการบูรณาการเรื่องการฝึกทักษะอาชีพนะคะ ให้เด็กมีความรู้ความเข้าใจวัฒนธรรมวิถีชีวิตของพ่อแม่ค่ะ เช่นการเข้าไปศูนย์เรียนรู้นะคะ เพื่อฝึกการทำข้าวกล้องงอกของของศูนย์เรียนรู้ค่ะ
เด็กน้อยบ่ฮู้ก็ได้สอนเพิ่นหลายๆหลายๆบาทละมามาเรียนรู้โตข้าวกล้องนี่ล่ะค่ะพาเพิ่นไปเรียนอยู่หั่นแหละบ้านกับสอนให้เพิ่นเพิ่นก็ได้รู้นะว่าอิหยังเป็นอิหยังจังซี่ล่ะค่ะข้าวกล้องนี่ล่ะปลูกกันเองค่ะถ้ามันขาดแห้งก็กลุ่มนำกันนี่ล่ะค่ะกลุ่มที่บ้านใกล้ๆกันนะคะเขาเจ้าก็มาส่งให้นะ
ในส่วนของเทคนิคที่สอนเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการแปรรูปผลิตภัณฑ์อาหารนะคะจะเน้นในเรื่องของผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพนะคะซึ่งมันเป็นทิศทางการพัฒนาของผลิตภัณฑ์แปรรูปอาหารนะคะซึ่งก็จะเข้าสู่ตลาดได้ง่ายนะคะโดยเราอาศัยความร่วมมือจากในส่วนของชุมชนนะคะซึ่งเป็นผู้ผลิตในส่วนของวัตถุดิบนะคะซึ่งวัตถุดิบเด่นในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของข้าวกล้องงอกนะคะซึ่งก็จะมีคุณสมบัติที่ดีให้คุณประโยชน์ต่างๆกับสุขภาพนะคะเป็นผลิตภัณฑ์โจ๊กกึ่งสำเร็จรูปนะคะตรงนี้เนี่ย เราใส่แนวความคิดในทิศทางของการพัฒนาอาหารที่จะสอดคล้องกับลักษณะชุมชนที่ในอนาคตเนี่ยจะมีกลุ่มผู้สูงวัยสูงขึ้นนะคะหรือว่าในช่วงเวลาที่ มีระยะเวลาการจัดเตรียมอาหารเนี่ยน้อยลงชีวิตในชุมชนเมืองที่มีความเร่งรีบมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยในกลุ่มของผลิตภัณฑ์กลุ่มโจ๊กเนี่ยก็จะตอบโจทย์ในเรื่องของการเตรียมนะคะที่สั้นแล้วก็ได้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณประโยชน์รสชาติดีนะคะสามารถเตรียมรับประทานได้ง่าย
อ๋อก็เนื่องจากว่าผมเป็นคนที่อยู่กรุงเทพอะครับ ผมก็มีมุมมองต่าง แล้วก็ผมสามารถเอามุมมองพวกเนี้ยช่วยเขา design product ให้มันเหมือนแบบเข้ากับคนกรุงเทพมากขึ้นนะครับ แล้วก็ผมก็ได้เห็นถึงแบบ product successful ที่อยู่กรุงเทพหลายอันนะครับ สามารถเหมือนนำ marketing technique ของพวกเขาอะมานำเสนอเข้าไปใน product ของน้องๆได้อะครับ
เห็นการเต้นรำของวัฒนธรรมอีสานหลายอย่างครับ แล้วก็ได้เรียนขบวนการทำข้าวกล้องงอกอะครับ ซึ่งมีหลาย step ที่ผมไม่เคยได้เรียนรู้มาก่อน แล้วก็คิดว่าสนุกดีครับ แล้วก็นอกจากนี้ก็มีอาจารย์ที่ได้มาสอนเรื่องการ packaging design แล้วก็ข้าวกล้องอะไรต่างๆครับที่ดีต่อสุขภาพ แล้วก็อะไรอย่างอื่นอีกมากมายครับ ผมก็คิดว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมาก
ตอนแรกก็มีบ้างค่ะแอบกังวลเรื่องภาษาแบบ แล้วก็การแบบพูดคุยกันว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้ก็ดีแล้วค่ะ ความคิดสร้างสรรค์ของพี่ๆเขาอะค่ะ แบบ บางอย่างที่เราคิดไม่ถึงพี่ๆเขาก็มีความคิดสร้างสรรค์ที่แบบดีขึ้นมากว่าค่ะ ชอบที่เป็นผลิตภัณฑ์ของเราค่ะ เป็นข้าวกล้องงอก เพราะว่ามันอยู่ในชุมชนของเราอยู่ในโรงเรียนของเราค่ะ ก็ฝากผลิตภัณฑ์ของโรงเรียนบ้านม่วงนาดีด้วยนะคะ โจ๊กจากข้าวกล้องงอกค่ะ ขายที่ Shopee ค่ะ
และนี่ก็คือกระบวนการการผลิตโจ๊กงอกงามค่ะ โดยโรงเรียนบ้านม่วงนาดีได้มีโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ดังนี้ค่ะ การส่งเสริมการอ่านเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ตลอดชีวิต มีการขับเคลื่อนนวัตกรรมโดยใช้ Take Care Model เป็นนวัตกรรมที่ช่วยพัฒนาทักษะการอ่านออกเขียนได้ของโรงเรียนบ้านม่วงนาดีค่ะ กิจกรรมวันภาษาไทย กิจกรรมวันวิทยาศาสตร์ มีการประกวดชุดรีไซเคิลและการจัดไซโชว์ค่ะ มีฐานการเรียนรู้ให้เด็กๆได้เข้าในช่วงบ่ายค่ะ โรงเรียนบ้านม่วงนาดีได้มีการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยมีการอบรมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนานวัตกรรมการบริหาร และนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนในพื้นที่นวัตกรรม โดยวิทยากรสองท่านคือ นายกิตติกสิทธารา ศึกษานิเทศเชี่ยวชาญ และนางศิริลักษณ์ชินฉงจู ครูโรงเรียนราชินีบูรณะ จังหวัดนครปฐมค่ะ โรงเรียนบ้านม่วงนาดี มีการจัดการเรียนรู้เชิงรุก ภายใต้รูปแบบการบริหารจัดการแบบ เก้า เอส Model ค่ะ โรงเรียนบ้านม่วงนาดี ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ